สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่อง YouTube ของ Thai Franchise Center สำหรับวันนี้เราขอพูดถึงบทความในหัวข้อ รู้แล้วอย่าทำ 10 สาเหตุสำคัญที่ทำให้ยอดขายตกได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า หรือว่านักธุรกิจรุ่นเก่ารุ่นใหม่ ทุกคนก็หวังเห็นยอดขายพุ่งทะยานติดแดนบวกกันทั้งนั้น บางธุรกิจที่ไม่ได้หวังกำไรจากการขายต่อชิ้นมาก ก็ยิ่งต้องหวังให้ได้ยอดขายที่มาสนับสนุนต้นทุน ถึงขนาดที่จะต้องตั้งเป้าการตลาดว่าต้องขายให้ได้เท่าไหร่ในแต่ละเดือน ถึงจะเรียกว่าถึงจุดคุ้มทุนที่คุ้มค่า และไม่เสี่ยงต่อการขาดทุน ด้วยเหตุนี้กลยุทธ์การตลาดนานับประการ จึงถูกหยิบมาใช้ให้เท่าที่เหมาะสมกับธุรกิจนั้นๆ แน่นอนเช่นกันว่า เครื่องมือทางการตลาดทั้งหลายล้วนเป็นสิ่งที่ดี แต่ Thai Franchise Center อยากให้ทุกคนมองเห็นภาพที่ชัดเจนว่า ต่อให้มีเครื่องมือการตลาดที่ดีแค่ไหน ถ้ายังไม่รู้ถึงเหตุผล 10 สำคัญ ที่มีส่วนทำให้ยอดขายดำดิ่งไปง่ายๆ การมีเครื่องมือที่ดีบางครั้ง ก็ไม่ทำให้เกิดผลเชิงบวกทางธุรกิจเช่นกัน 10 สาเหตุสำคัญที่ทำให้ยอดขายตก 1. ไม่เข้าใจพฤติกรรมลูกค้าตัวเอง หลายคนฟันธงว่ารู้จักลูกค้าดี แต่ทีนี้ลองถามตนเองอีกครั้งว่า รู้จักพฤติกรรมลูกค้าดีแค่ไหน คำว่าพฤติกรรม คือสิ่งที่เขาชอบทำเป็นประจำ เช่น ชอบกินอะไร มีปัญหาสำคัญในชีวิตอะไรบ้าง ชอบเที่ยวที่ไหน ชอบทำอะไรเป็นพิเศษ ชอบใส่เสื้อแบบไหน มีสินค้าที่ชอบคืออะไรเป็นต้น คนที่ชัดเจนที่สุดในเรื่องของเข้าใจพฤติกรรมลูกค้าของตนเอง จะต้องเป็นคนคุมเกม ว่ายอดขายของเขาจะได้เท่าไหร่ กลับกัน คนที่ไม่เข้าใจลูกค้าหรือเข้าใจน้อยมาก ลูกค้าจะเป็นคนคุมเกมเรื่องยอดขาย 2. ยึดติดกับความสำเร็จในแบบเดิมๆ ช่วงเศรษฐกิจดียอดขายดี หลายธุรกิจคงหลงระเริงกับความสุขช่วงนั้น ทั้งที่ความจริง การคิดสิ่งใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง หรือที่เรียกว่านวัตกรรมคือหนทางอยู่รอดระยะยาวของธุรกิจ การที่เรามีสิ่งใหม่ๆมาคอยรับรอง การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ จะช่วยป้องกันยอดขายในยามที่เศรษฐกิจผันผวนได้อย่างดี แต่ปัญหาใหญ่คือ ธุรกิจส่วนมากไม่ค่อยจะคิดเรื่องนี้สักเท่าไหร่ 3. ให้น้ำหนักกับเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆน้อยไป ตัวอย่างของเรื่องนี้คือ ธุรกิจที่เคยบูมสุดๆ อย่างกล้องฟิล์มและพิมพ์ดีด แต่สุดท้ายด้วยการที่ไม่ตามเทคโนโลยี สินค้าเหล่านี้หายไปจากวงการธุรกิจทันที การลงทุนของ SME และเหล่าสตาร์ทอัพก็เช่นกันจะต้องมีธุรกิจที่ใหม่กว่าเกิดขึ้นตามมาเสมอ ทางที่ดีควรจับกระแสเทคโนโลยีเอาไว้ เพื่อเป็นทางออกที่ดีให้กับตนเอง โดยเทคโนโลยีสำคัญที่จะทำให้ยอดขายของเราต่อเนื่องและไม่ตกยุคแน่นอนคือ Social Marketing หรือ Mobile Marketing ที่มีผลต่อการตลาดในตอนนี้และอนาคตเป็นอย่างมาก 4. ไม่ยอมปรับปรุงและพัฒนาสินค้า ประเด็นนี้เราอยากให้ลองสังเกตบริษัทใหญ่ๆ ทั้งหลายเนื่องจากบริษัทเหล่านี้มักมีการปรับปรุงสินค้าและบริการอยู่ตลอดเวลา มีรุ่นใหม่ มีลูกเล่นใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหลายคนอาจจะเคยคิดเหมือนกันว่าจะลองปรับปรุงทำไม มากมายในเมื่อของเก่าก็ดีอยู่แล้ว แน่นอนว่าธุรกิจที่ไปไม่รอดจำนวนมากก็เพราะมั่นใจไปว่าดีอยู่แล้ว จึงหยุดพัฒนา สุดท้ายเมื่อมีสินค้าอื่นเข้ามาแทรกและดีกว่า ก็เป็นเหตุสำคัญที่ทำให้ยอดขายตกหล่นอย่างน่าใจหาย บางครั้งถึงกับทำให้ธุรกิจล่มสลายไปเลยทีเดียว 5. ไม่สามารถรักษาลูกค้าเก่าไว้ได้ มีธุรกิจจำนวนไม่น้อยที่มุ่งหน้าหาแต่ลูกค้ารายใหม่ จนไม่สนใจฐานลูกค้าเก่าของตนเอง สิ่งสำคัญที่มากกว่าการหาลูกค้าใหม่คือการทำฐานข้อมูลลูกค้าเก่า ว่าเคยมีใครให้ใช้สินค้าเราบ้าง ใช้แล้วดีอย่างไร ปริมาณการสั่งเท่าไหร่ เพื่อที่เราจะได้คอยอัปเดตข่าวสาร และตามติดการซื้อขาย การสร้างสัมพันธ์ที่เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน ซึ่งให้ผลทางการตลาดที่ดีกว่าลูกค้าใหม่ ที่จะต้องใช้เวลาในการสร้างความเชื่อมั่นกันอีกมาก ธุรกิจที่มีลูกค้าเก่าที่ดี จึงเหมือนมีเหมืองทองของตนเองในยามที่เศรษฐกิจไม่ดี ลูกค้าเก่าเหล่านี้จะช่วยประคับประคองธุรกิจของเราได้อย่างดีอีกด้วย 6. การทำการตลาดแบบด้านเดียว คำว่าการตลาดแบบด้านเดียวคือ คิดไปเอง สิ่งที่นักธุรกิจต้องท่องจำให้ขึ้นใจคือ คนที่ซื้อสินค้าหรือบริการ เขาไม่ได้มาซื้อเพราะมองเห็นแต่จะมาซื้อ เพราะต้องการสิ่งที่ตอบสนองและแก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้กับเขาได้ เทคนิคที่สำคัญที่จะทำให้ยอดขายของเราดีไม่มีวันตกคือ แทนที่จะเป็นฝ่ายพูดฝ่ายเสนอขาย ลองเปลี่ยนมาเป็นผู้ฟังดู สิ่งที่ลูกค้าต้องการและนำสิ่งนั้นมาปรับใช้ ให้สอดคล้องจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพทางธุรกิจให้ได้ดีกว่า สิ่งสำคัญสามารถซื้อใจลูกค้าได้เป็นอย่างดีอีกด้วย 7. เชื่อที่ปรึกษามากกว่าจะเข้าใจธุรกิจตนเอง ที่ปรึกษาทางธุรกิจที่ดีมีอยู่เยอะแยะ แน่นอนว่าทำธุรกิจก็ต้องพึ่งพาคนมีประสบการณ์ แต่สิ่งที่ต้องไม่ลืมเช่นกันว่านั่นคือธุรกิจของเรา ระบบการตัดสินใจสุดท้ายตัวเราเป็นคนกำหนดเอง การใช้ระบบที่ปรึกษาที่ดี จึงควรเป็นแค่คู่มือการตัดสินใจ ไม่ใช่กุญแจสำคัญในการทำธุรกิจ ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจ สิ่งที่สำคัญที่ดีที่สุดคือ การลงไปคลุกคลีกับธุรกิจตนเองในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเริ่มต้นยันปลายน้ำ ยิ่งใกล้ชิดมาก ยิ่งมองเห็นภาพรวมมาก การแก้ไขปัญหาก็จะยิ่งง่าย ทีนี้ตรงไหนไม่เข้าใจหรือต้องการตัวช่วย ก็อาจพึ่งพาที่ปรึกษาได้ แต่ไม่ใช่เอะอะอะไรก็ถามแต่ที่ปรึกษา โดยที่ยังไม่เคยมองธรรมชาติของธุรกิจตนเองเลยสักครั้ง 8. ไม่มีการวางแผนงานที่ชัดเจน ปัญหาใหญ่ของเหล่า SME คือ ถนัดจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ามากกว่าจะวางแผนแก้ไขปัญหาในระยะยาว หลายครั้งที่เราทำตัวเหมือนแก้ผ้าเอาหน้ารอด วิธีการแบบนั้นแค่ทำให้ธุรกิจอยู่รอดไปวันๆ แต่ทางที่ดีควรมีแผนราย 3 เดือน ราย 6 เดือน รายปี ว่าควรทำอย่างไร แบบไหน อย่างไร ทั้งนี้การมีแผนระยะยาว จะทำให้เรารู้สาเหตุของปัญหาหลายครั้ง ที่ยอดขายตก แต่ผู้ประกอบการไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไร แก้ปัญหาก็ไม่ได้ดังนั้น การวางแผนเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ทางที่ดีลองมานั่งวางแผนกันอย่างจริงจังดูสักตั้ง รับประกันได้ว่าแม้ยอดขายจะไม่เติบโตทันใจ แต่ก็ไม่มีวันตกลงไปอย่างน่าใจหายแน่นอน 9. ไม่รู้จักเรียนรู้ ไม่รู้จักการสร้างเครือข่าย การทะนงตนว่าเก่งว่าดีกว่าคนอื่น ปิดหูปิดตาไม่มองดูว่าคู่แข่งรายอื่น รวมถึงการไม่เจอกับสังคมใหม่ๆ อยู่แต่กลุ่มเก่าๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่มีส่วนดึงยอดขายให้ตกลงมาได้ทั้งสิ้น ยิ่งรู้มาก ความสำเร็จก็ยิ่งมาก ทางออกที่ดี ไปสู่โลกใบใหม่บ้าง เปิดหูเปิดตาให้กว้าง ธุรกิจที่สำเร็จต้องอยู่คู่กับสังคมที่หลากหลาย ยิ่งรู้จักคนมากเท่าไหร่ ผลตอบแทนทางธุรกิจยิ่งคุ้มค่ามากเท่านั้น 10. ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ยอมหักไม่ยอมงอ เรียกได้ว่าเป็นความคิดยุคเก่าล้าสมัย ที่ไม่น่าเชื่อว่ายังมีบางธุรกิจที่คิดแบบนี้ คือดึงดันไม่ใช้เหตุผล แม้ว่าจะรู้สินค้าหรือบริการเริ่มไม่ใช่กระแสที่ลูกค้าต้องการ สุดท้ายยังดึงดันและกระเสือกกระสนที่จะเดินหน้าไม่ต่างจากสินค้าอย่างเช่น พิมพ์ดีดหรือว่ากล้องฟิล์ม ที่ล้มหายไปไม่เป็นท่า ด้วยความที่ยอมหักแต่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง สุดท้ายก็กลายเป็นสินค้าที่มีแค่ในความทรงจำ แปรเปลี่ยนเป็นกำไรไม่ได้อีกต่อไป แต่สำหรับสินค้าที่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง แม้ช่วงแรกอาจจะไม่เป็นที่ยอมรับและต้องการ มีการลงทุนเพิ่มขึ้น สุดท้ายก็ยังเป็นสินค้าที่อยู่ได้และมีลูกค้าต้องการ ยอดขายก็ไม่ได้หดหายไปจากเดิมมากนัก สาเหตุทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ก็ล้วนแต่เป็นความจริงทั้งสิ้น ที่จะทำให้ธุรกิจหลายอย่างล้มไม่เป็นท่า หรือบางธุรกิจก็มียอดขายที่รุ่มๆดอนๆ ก็เพราะสาเหตุสำคัญเหล่านี้ การเรียนรู้เบื้องต้นจะได้นำไปสู่การป้องกันธุรกิจที่ลงทุน จะได้มีแต่คำว่าเดินหน้า ยอดขายที่ดีก็จะตามมา ไม่ต้องปวดหัวกับเรื่องยอดตกต่ำกันอีกต่อไปค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ 10 สาเหตุสำคัญที่ทำให้ยอดขายตก ทางเว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter เชื่อว่า บทความที่นำมาเสนอในวันนี้ จะสามารถทำให้คุณผู้ฟังนำไปปรับใช้กับธุรกิจกันได้นะคะ สำหรับท่านผู้ฟังที่สนใจและชื่นชอบในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ของ Thai Franchise Center นะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ท่านใดสนใจธุรกิจกด Subscribe เพื่อติดตาม ThaiFranchise Center แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทราบข่าวสารและรับชมวิดีโอใหม่ๆได้ทันทีนะคะ